กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะได้จัดพิธีมอบรางวัลประชาบดีโดยปตท.คว้ารางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะประเภทบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์เราไปติดตามกันค่ะ
นายนิสิตพงษ์วุฒิประพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่เลขานุการบริษัทและองค์กรสัมพันธ์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเป็นผู้แทนนายอัตพลเลิกพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.เข้ารับโล่และเข็มรางวัลประชาบดีประเภทบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประธานในพิธีมอบรางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทำประโยชน์ดีเด่นที่มุ่งมั่นช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากและทำงานด้านสังคมด้วยจิตอาสาณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทั้งนี้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้ดำเนินการจัดพิธีมอบรางวัลประชาบดีมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศที่นำต้นแบบมาจากพระประชาบดีเทพผู้เป็นที่พึ่งและสงเคราะห์ประชาชนด้วยพลังแห่งการให้และแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากสภาวะยากลำบากซึ่งปัจจุบันมีผู้ได้รับรางวัลประชาบดีแล้วกว่า หนึ่งพันสิบ คน สำหรับปีนี้มีผู้รับรางวัลประชาบดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คน